สวัสดีครับ วันนี้ชวนมาฟังเรื่องไซอิ๋ววรรณกรรมจีนที่หลายคนคุ้นชื่อกันดี แต่จริงๆ แล้วไซอิ๋วไม่ได้เป็นแค่เรื่องลิงวิเศษผจญภัยนะครับ แต่ยังแฝงข้อคิดทางธรรมะ และมีรากฐานจากเรื่องจริงด้วย เรื่องนี้เล่าว่าพระถังซัมจั๋งพระภิกษุจากจีน เดินทางไปชมพูทวีป เพื่ออัญเชิญพระไตรปิฎกใช้เวลาถึง 17 ปี ฝ่าทะเลทรายและภูเขาหิมะเพียงลำพัง ส่วนในนิยายตัวละครอย่างซุนหงอคง ลิงวิเศษจอมดื้อก็คือสัญลักษณ์แทนจิตใจของเราที่วอกแวก ต้องมีวงแหวนทองคุมไว้เหมือนสติ ตือโป๊ะก่าย แทนความโลภความขี้เกียจซัวเจ๋ง แทนความอดทนและซื่อสัตย์และม้ามังกร คือพาหนะที่ช่วยพาไปถึงเป้าหมาย การเดินทางฝ่าภัย 81 ครั้ง คือการฝึกใจ เอาชนะกิเลสความโกรธ ความหลงในใจตนเอง สุดท้าย พระถังซัมจั๋งได้นำพระไตรปิฎกกลับมาเผยแผ่ในจีน เปรียบเหมือนเราที่ต้องฝึกใจให้มั่นเพื่อเข้าถึงปัญญาในชีวิตจริง เรื่องไซอิ๋วจึงสอนว่า หากจะถึงเป้าหมาย ต้องชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ถ้าชอบเรื่องสั้นแนวธรรมะ อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ